ช่วงนี้เป็นการ ถ่ายทำก่อนซ่อมนะครับ รถ exciter ครับ คันนี้มาเครื่องดังครับ ก็ ถ่ายให้ดูก่อนให้ฟังเสียงดูครับ ครับเสียงดังแล้วครับ ครับ อันนี้ เสียง เป็นเสียงก่อนซ่อมนะครับเสียงก่อนซ่อมเสียงดัง ครับแล้วเดี๋ยวซ่อมเสร็จแล้วก็จะมีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับช่วงนี้เป็นช่วงวิเคราะห์ของเสียนะครับของ exciter ครับ กรุงเทพคันนี้นะครับ4224รถคุณอาร์ตคลาสสิกครับ ก็มาดูกันนะครับ ก็ขั้นแรกที่ว่าดังโคคามเจ้าเจ้าที่แรกนั้นก็ตัวนี้ครับแม่เหล็กนี่ครับ นี่ครับ ได้ยินนะครับ นี่ครับ ครับ นี่ครับดังครับ แล้วก็มี ชามคัดเนี่ยหลวม หลวมนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับหลวม จะไปย้ำให้ใหม่นะครับแล้ว ทำในก็เดี๋ยว modify ให้ใหม่ ครับ modify ใหม่เจาะรูใหม่นะครับ เพราะว่าเนี่ยครับแผ่นคลัตช์มันแห้ง แห้งหมดเลยนะครับ แผ่นคลัตช์นี้แห้งทำให้การเปลี่ยนเกียร์ ลำบากนะครับแล้วก็เข้าเกียร์ไม่นิ่มกระตุกนะครับ แล้วก็มีลูกปืนเข้าเหวี่ยงข้างข้อนะครับนี่ครับ ตอนนี้ก็โยกลองโยกดูภายนอกแล้ว ไม่ดีนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ ผ่ามาหมดแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนลูกปืนนะครับลูกปืนข้างข้ออยู่ในแคร้งนี้ด้วยนะครับ เปลี่ยนเลยนะครับ สำหรับอย่างอื่นก็คงไม่มีอะไรนะครับ และลูกปืน balance ก็จะเปลี่ยนให้ด้วย ครับลูกปืน balancer เดี๋ยวเปลี่ยนให้ เนี่ย เปลี่ยนให้หมดเลยครับคู่นี้นะครับ นี่ครับซ้ายขวา balancer แล้วก็ข้อเหวี่ยง ลูกปืนข้างข้อซ้ายขวานะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะบดวาล์วให้ด้วยบดวาล์วแล้วเปลี่ยนซีลกั้นวาล์วให้ด้วยส่วนลูกสูบยังโอเคอยู่นะครับ เสื้อสูบยังสวยนะครับ นี่ครับ ไม่มีติด ครับไม่มีรอยติด ครับขาวสะอาด บัวเลยครับ ส่วนลูกสูบก็ยังได้อยู่นะครับ ไม่มีรอยติดครับ เดี๋ยวทำความสะอาดแค่ร่องขุดเขม่าหัวสูบก็โอเค ครับ ส่วนปั๊มน้ำน่าจะผ่านนะครับ พอหมุนแล้วยังฝืดๆอยู่ครับ ก็ คงมีแค่นี้นะครับของเสียวิเคราะห์กันนะครับ สวัสดีครับ ผมช่างสรวงศ์สว่าง แล้วก็มาถึงขั้นตอนที่ รถ exciter ของคุณอาร์ตห้วยขวางคันนี้ประกอบเสร็จแล้วครับ ก็ เงียบกริบ ครับเหมือนไม่เคยดังมาก่อน ก็ เปลี่ยนหลายอย่างครับคันนี้นะครับ เปลี่ยนหลายอย่างเหมือนที่ในคลิปวิดีโอเบื้องต้นที่ทำให้ดูนะครับ ก็มีเปลี่ยนเพิ่มสายคลัตช์สายคันเร่งอีกครับมือคลัตช์ที่หูมันเฟิกก็เปลี่ยนให้ใหม่เลยครับ ครับมือคลัตช์เปลี่ยนใหม่สายคลัตช์เปลี่ยนใหม่นิ่มสายคันเร่งเส้นดึงกลับขาดเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ซ่อมให้ใหม่ครับตอนนี้ดีแล้วครับนี่ครับ ครับเสียงเร่งดังป๊อกป๊อกนะครับดีดดังป๊อกป๊อกเลยครับ เครื่องก็เงียบกริบครับ เปลี่ยนลูกปืนข้างข้อก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วฟังเสียงเครื่องได้เลยครับ ตอนนี้กับตอนที่มาตอนแรกต่างกันครับ ครับ ตอนนี้เครื่องยนต์ติดแล้วนะครับ คันนี้เดินคอท่อมาแล้วนะครับ เดินคอท่อมาแล้วนะครับ แล้วก็ ใส่กล่อง RC mini นะครับ mini laser อะไรเนี่ยแหละครับ กล่อง ECU นะครับเปลี่ยนมาแล้วครับมีระบบพิเศษมา ครับก็ ตอนนี้เครื่องก็เงียบกริบนะครับ ครับไม่เหมือนตอนที่มาแล้วครับตอนที่มาดังลั่นไปหมดครับ ก็จบแล้วเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนอะไหล่ ซ่อมบำรุงแล้วก็ ดูความเรียบร้อยแล้วมีบทวาล์วเปลี่ยนตีกั้นวาล์วให้ด้วยนะครับ ทีนี้ก็จะไม่กินน้ำมันเครื่องนะครับ เพราะรถก็อยู่แค่ 36,000 กิโลนะครับ สำหรับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยรอเจ้าของมารับได้เลยครับพร้อมใช้แล้วครับ ช่างสอนก็ไปลองวิ่งมาแล้วครับ ก็คงจบคลิปวิดีโอสำหรับ exciter จบแล้วครับ สามารถใช้งานได้ดีใช้ได้อีกนานแล้วครับทีนี้ เปลี่ยนลูกปืนข้างข้อก็เงียบหมดครับดีแล้วครับสำหรับวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ก่อนกับโอกาสหน้าพบกันใหม่สำหรับวันนี้ก็โชคดีมีเงินใช้ทุกท่านสวัสดีครับผมช่างสอนวงศ์สว่างครับ